สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท ดัชมิล จำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ในสถานการณ์โควิด -19 นี้สิ่งที่จำเป็นไม่น้อยไปกว่าการล้างมือหรือสวมหน้ากาก ก็คือการเว้นระยะห่าง ซึ่งทำให้วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปไม่น้อย ส่งผลกระทบต่างๆ นานานำมาซึ่งความไม่สะดวกในการใช้ชีวิต และนอกจากนั้นนะคะ บรรจุภัณฑ์พลาสติกจาก Food Delivery เพิ่มขึ้นเท่าตัวในช่วงโควิด -19 ทั้งจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน มาเป็นการทำงานอยู่บ้านแบบ work from home ก็ทำให้บรรจุภัณฑ์พลาสติกจากบริการส่งอาหารในรูปแบบ Food Delivery เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวถ้าพูดกันในมุมมองของประชาชนอย่างเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ย การสั่งอาหารผ่านบริการ Food Delivery เปิดโอกาสให้สามารถเลือกบริการที่ดีที่สุด ราคาที่สบายกระเป๋ามากที่สุด และยังมีโอกาสเข้าถึงร้านอาหารใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้ลิ้มลอง ในขณะเดียวกันนะคะ ธุรกิจร้านอาหารต่างๆ ก็มีช่องทางขายมากขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยชดเชยกับรายได้ที่สูญเสียไปจากมาตรการของภาครัฐที่ไม่อนุญาตให้นั่งทานอาหารที่ร้านได้ อ้างอิงข้อมูลนะคะมาจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยปี 2562 นะคะ ระบุมาว่าการสั่งอาหารผ่าน Food Delivery แต่ละครั้งเนี่ยสร้างขยะ 7 ชิ้น จะได้แก่กล่องอาหาร ถุงใส่น้ำจิ้ม ช้อนพลาสติก ส้อมพลาสติก ถุงใส่ช้อนส้อม ถุงน้ำซุป และถุงพลาสติกหูหิ้วสำหรับใส่อาหารทั้งหมด อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยมีการคาดว่าปริมาณขยะ Delivery เพิ่มขึ้นเท่าตัว ซึ่งหมายความว่าในช่วงโควิด -19 ขยะพลาสติก จาก Delivery เนี่ยมีปริมาณสูงถึง 280 ล้านชิ้นเลยทีเดียวค่ะ การทิ้งขยะจาก Food Delivery แบบไม่มีการคัดแยกปัญหาสำคัญที่เกิดจาก ขยะจาก Food Delivery เหล่านี้นะคะ ก็คือประชาชนส่วนใหญ่นะทิ้งเศษอาหารปะปนมากับบรรจุภัณฑ์พลาสติก ไม่มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง อย่างที่เคยเล่าให้ฟังในตอนแรกๆนะคะ ว่าการแยกขยะอินทรีย์ออกมาเนี่ยจะช่วยให้ขยะประเภทอื่นถูกส่งต่อไปถูกที่ ซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดมาจากหลายปัจจัยอย่างเช่นการขาดความตระหนักรู้ ว่าควรคัดแยกอย่างไร การนิยมความสะดวกสบายจากการที่ไม่ต้องเก็บล้าง และความกังวลว่าจะติดเชื้อไวรัส 19 หากไปสัมผัสภาชนะ หรือว่าช้อนส้อมของผู้ที่ติดเชื้อเป็นต้น เนื่องจากขยะพลาสติกเหล่านี้นะคะปนเปื้อนเศษอาหารจึงไม่สามารถนำไปรีไซเคิลแปรรูปเป็นพลังงาน หรือว่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่า ตามแนวคิดของเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy ได้ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ จึงจำเป็นต้องนำขยะพลาสติกที่ปนเปื้อนเหล่านี้ไปกำจัดโดยการเทกองหรือว่าฝังกลบอย่างเช่นที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่มภาระให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากขยะเหล่านี้นะคะ หากจัดการไม่ถูกต้องเนี่ยอาจรั่วไหลลงสู่สิ่งแวดล้อมอย่างเช่นแม่น้ำทะเล ซึ่งส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลได้ ดังนั้นนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยทำให้การดำเนินโครงการหรือว่า Initiative ต่างๆ เกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือว่า Circular Economy เนี่ยต้องเดินถอยหลังใน EP หน้านะคะ เราจะพูดถึงบรรจุภัณฑ์ Delivery อย่างนี้ในมุมมองของผู้ประกอบการกันบ้าง ว่ามีวิธีการจัดการอย่างไรสำหรับวันนี้นะคะ ก็อะไรTIPMSE Talk เนี่ยคงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว มาพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ และถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE ค่ะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ